ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังมองหาธุรกิจที่อิงกับกลุ่มฐานลูกค้าที่เป็นกลุ่มเฉพาะแล้วก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ อย่ามองข้ามธุรกิจหนึ่งค่ะนั่นก็คือธุรกิจสำหรับคนไซส์ใหญ่นั่นเองค่ะ วันนี้เราได้เชิญตัวอย่างธุรกิจนะคะที่มองเห็นโอกาสนี้ก่อนใครด้วย แล้วก็เปิดกิจการมาทางด้านเรื่องของแฟชั่นสำหรับสตรีไซส์ใหญ่หรือว่าไซส์จัมโบ้นั่นเองค่ะ ต้อนรับบริษัทบาบารีค่ะ
นะคะวันนี้เองค่ะทางรายการก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญถึงสามท่านด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ขอเริ่มจากท่านแรกก่อนละกันค่ะคุณจิราภาวิจารณ์นะคะท่านที่สองค่ะคุณน้ำฝนคงเฟื่องค่ะท่านที่สามนะคะคุณอรุมาลาวันค่ะ
ค่ะ ทั้งสามท่านเป็นผู้ก่อตั้งหมดเลยสวัสดีค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ นะคะอันดับแรกก่อนเลยทำไมถึงชื่อร้านว่าบาบาลีล่ะคะความหมายคืออะไรเอ่ย
นะคะ อืม
จริงๆมันเป็นคำนิยามของเราอะค่ะบาบารีหมายถึงผู้หญิงสวย
ค่ะ
เหรอคะเป็นภาษาอะไรคะ
อืมภาษา
ไม่ค่ะเรา
ตั้ง
อ๋อเป็นคำ
นิยาม
ขึ้นมาเอง
นิยามอ่ะ
นิยามนิยามขึ้นมา
บัญญัติขึ้นมาเองฉันอยากจะบัญญัติคำนี้
เออมันอยากขึ้นมาเองอะล่ะบาบาลี
ใช่ค่ะ
นะคะอ๋อ
อ๋อแล้วถือว่าดำเนินกิจการมานานแค่ไหนนะคะ
ก็เจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปี
เจ้าเจ้าแรกๆเลยไหมคะที่ผลิตเสื้อโอ
แรกๆก็เจ้าแร้ก
การันตีได้เลย
ค่ะ
ๆค่ะ
ค่ะ
แรกๆเราเองเรามีความคิดยังไงคะ
เจ้าแรก
อืม
แปลว่าเราต้องแบบเป็นเจ้าแรกๆเราต้องมีแนวคิดก่อนไม่ได้เลียนแบบใครมา
ใช่
ๆอ่า
เราไซส์ใหญ่หรือเปล่าตอนนั้น
คือ คือตอนแรกเลยเนี่ยเราทำไซส์เล็กกัน แล้วทีนี้มี
อืม
อ๋อ
เพื่อนไซส์ประมาณนี้กันหาชุดไม่ค่อยได้อะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยก็เลยมีความคิดว่าช่วงนั้นยังยังไม่มีแพร่หลาย ตอนนี้ก็พอเราทำแล้วก็ประสบความสำเร็จอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย
อืม
ตอนนั้นมองเห็นโอกาสจากเพื่อนก่อนนะคะแล้วพอเราเปิดตัวจริงๆแล้วคนไซส์ใหญ่เยอะแค่ไหนอะคะ
จับ ค่ะ
ก็เยอะมากนะคะ
อืม
ก็เท่ากับแบบว่าเดี๋ยวนี้อย่างว่าละค่ะวัยรุ่นอยู่เนี่ยก็อ้วนกันเยอะด้วย
นั่น
อ่าค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่แบบ
น่ะสิ อืม
ก็แบบอย่างอาหารการกินนะเนาะแบบมันเข้ามาเยอะอะมีแป้งมีนมเนยก็โหยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ฟาสต์ฟู้ดอืมยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างอย่างคุณน้ำฝนเองคือเข้าใจอารมณ์ของคนไซส์ใหญ่ได้มากน้อยแค่ไหนคือตัวเองไซส์ใหญ่มาก่อนด้วยหรือเปล่าคะ
เยอะ
ก็ใช่
อ๋อจะได้เข้าใจจิตใจถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนเราจะมีมีมีไซส์ใหญ่เยอะ
ก็คือค่ะ
ค่ะ
อืม
มันก็จะชินกับการที่ว่าเออเราเรามีปัญหาตรงนี้นะ เราหาซื้อยากนะ ก็เลยเกิดเป็นไอเดียขึ้นมา
นะคะ
อืม
ค่ะใช่
ส่วนมากก็คือคนไซส์ใหญ่จะได้เจอเสื้อผ้าแบบเรียบๆแต่ตรงนี้
ค่ะ
สมัยก่อนใช่ค่ะสมัยก่อน
เองเราจะเป็นแบบนี้ก็คือ
เป็นแบบแฟชั่น
อ่าใช่
ออกแบบเองหรือเปล่าคะตรงนี้
แฟชั่น
มีทั้งที่ออกแบบเองแล้วก็เรามีโรงงานมาติดต่อเราเหมือนกัน
ใครเป็นคนออกแบบคะถ้าออกแบบ
ก็
ก็ส่วนใหญ่จะช่วยกันค่ะ
ช่วยกันเนี่ยค่ะ
เราเราเราดูแบบจากนิตยสารไซส์เล็กแล้ว
อ่า
ใช่
เราก็มาปรับเป็นไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
คะ
ใช่ค่ะจาก
ค่ะ
คือค่ะ
อืม
จากทางเมืองนอกด้วยแล้วก็เอามาดูอย่างเงี้ยค่ะว่าเทรนด์เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชิญค่ะ อ๋อ คือใช้เทคนิคแบบไซส์เล็กๆเลยเขาออกแบบแบบ
ใช่
in trend ยังไงเราก็มีเหมือนกันเป็นไซส์ใหญ่
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้เสื้อผ้าพอเข้าใจแต่ว่ามีอ c เซสซอรี่ด้วย
ค่ะ
นะคะอ c เซสซอรี่มาทีหลังหรือมาพร้อมกันคะ
เอ่ออันนี้จะมาทีหลังเสื้อพวกเสื้อผ้า
อ่าค่ะ
อ่ะ
ใช่ค่ะรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรบ้างคะนอกจากเสื้อกับกระโปรงกางเกงมีอะไรอีก
ใช่
ก็จะมีเข็มขัด
ก็จะเป็น เข็มขัดแล้วก็รองเท้าที่วางด้านหน้าค่ะ
เห็นว่ามีชุดชั้นในด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะชุดชั้นในด้วย
เหรอ
โอ้แปลกอันนี้คือตัดเย็บเองด้วยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
มีมีมี
อันนี้จะเป็นโรงงานที่เขาผลิตแล้วเขาก็มาติดต่อเราเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือเรียกว่าครบวงจรในส่วนของคนไซส์ใหญ่จริงๆนะคะ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเราเรื่องชุดชั้นในนี่นับนับไซส์ยังไงคะ
อ่าใหญ่ใหญ่กว่าขนาดไหนถึงจะเรียกว่าเป็นไซส์ที่ร้านรับมา
เออนั่นน่ะสิ
เอ่อ D ค่ะไซส์ D ไซส์ E อย่างเงี้ย
ไม่มีโอกาสอารมณ์ เสีย
F G H เราบัญญัติขึ้นมาเองด้วยไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อยังไม่ถึงตรงนั้น
ต้องดี
ไม่ใช่อันนี้อันนี้หมายถึงว่าเขามันเป็นมาตรฐาน
นะคะ อ้าวอย่างนี้ตีตลาดยังไงล่ะคะถ้าสมมติว่าเราเริ่มจากการมีหน้าร้านก่อนแปลว่า
อ๋อ
ค่ะ
ต่อต่อจากนี้ไปก็มีเว็บไซต์เว็บไซต์มีมานานมากขนาดไหนแล้วคะ
ของเราควบคู่กันไป
ควบคู่มาตั้งแต่
ใช่ค่ะทำพร้อมกัน
ตั้งแต่
เจ็ดปีที่
ใช่
ตั้งแต่
แล้วเลยเห
เลย
ใช่
รอคะ
ใช่
ค่ะตั้งแต่
ทำพร้อมกันเลย
ค่ะ
แรกเลย
ค่ะ
อ๋อ
งั้นถามถามทางด้านคุณคุณเจี๊ยบนะคะหรือคุณออนุมาบ้างนะคะในฐานะอยู่หน้าร้าน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็ดีมากเลยค่ะก็ตอนแรกก็อย่างว่านะคะตอนแรกลูกค้าก็ยังไม่รู้จักเราอย่างเงี้ยใช่ปะ
อืม อืม
อืม
ก็เปิดมาได้ประมาณสักหกเดือนก็ลูกค้าที่ซีคอนสแควร์ค่ะ
ที่ไหนคะ ซีคอนสแควร์
ก็ลูกค้าก็เริ่มแบบมีมาอย่างเงี้ยก็บางทีมาถึงแบบพี่เนี่ยช่วยเปลี่ยนบุคลิกหนูหน่อยสิหนูเบื่อแล้วนะเนี่ยใส่แต่เสื้อยืดกางเกงเจเจอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเหรอ เป็นสไตลิสต์ด้วยเหรอคะ
อืม
ก็ต้องช่วยลูกค้าแนะนำนิดนึงเนาะ
อ๋
เขามีการ
อะไรเงี้ยมาหา
อ
แนะนำค่ะพี่แชร์มีบทความอยู่ในเรื่องของเว็บไซต์ด้วยแนะนำว่าคนอ้วนควรจะแต่งตัวอย่างไรบ้างตรงนี้ใครเป็นคนริเริ่มขึ้นมาคะแนวคิดตรงนี้
เรา ใช่ ใช่ค่ะใช่ ก็ พี่แอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะผลตอบรับเรื่องบทความ
เอ่อตอนแรกเราก็ไม่ได้ว่าจะจะมีผลอะไรมากใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วลูกค้าเราสนใจที่จะอ่านตรงบทความด้วยเพราะว่าอย่างเช่นวิธีการเลือก
ค่ะ
เสื้อผ้ายังไงสำหรับเอ่อคนที่มีต้นแขนใหญ่หรือว่า
อ่า
เอ่ออะไรแบบนี้ค่ะแล้วแล้วแต่ที่ว่าส่วนไหนอ่าที่เขามี
ต้นแขนใหญ่หน้าอกใหญ่ต้นขาใหญ่ปัญหาเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
จะเยอะ
บางครั้งเขาไม่มั่นใจตัวเองอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
แต่ถ้ามีคนแนะนำว่าอย่างนี้ดีแล้วเขาจะได้มีความมั่นใจ
ใช่
ใช่ค่ะ
มากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่
แล้วอย่างคุณชมพู่ล่ะครับคือมองว่ายังไงบ้างในฐานะที่เราเองเราทำธุรกิจนะตอบรับกับคนกลุ่มที่แบบเป็นกลุ่มเฉพาะด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีการวางแผนแนวทางการตลาดยังไงบ้างอะคะ
ก็คือว่าตอนตอนนี้เราอะติดตลาดอยู่แล้วใช่ไหมคะก็
ค่ะ
อืม
ต้อง keep ตรงนี้ไว้โดยการอ่า อ่ามี relationship ที่ดีกับลูกค้า
อืม
แล้วก็ในการอ่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่จะโทรเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเรา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเราต้องเตรียมพร้อมในการให้คำแนะนำของเขา
อืม
กับเขาได้ดีด้วย
นะคะก็ในช่วงค่ะ
ว่าไซส์การวัดไซส์ต้องให้พอดีนะต้องต้องอย่างนี้เพราะว่า
อืม
อืม
เราจะมี range ไว้เลยว่าอ่าเอ็กซ์
มากกว่าเท่าไหร่
แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีบอกไว้
อืม
คือเอ็กซ์
เลย
แอล ขึ้นไปไซส์
ใช่ค่ะ
เอ็กซ์แอล นี่คนต้องหุ่นประมาณไหนคะ
อ่าประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อื
<laughs> ส่วนใหญ่เวลาลูกค้ามาที่ร้านถ้าเกิดอยู่ที่ร้านก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดเขาซื้อฝากอย่างเงี้ยค่ะ
ม
ค่ะ
ตัวเท่าพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อมีหุ่น
อ๋อ
คือว่า
จำลองให้เห็นเลยตรง
นะคะ
ที่ที่ร้านจะมีหลายไซส์
นี้
นะก็มีไซส์อวบไซส์ดีอย่าง
อ๋อให้ทราบกันนะคะ
อ๋อมีเรียกว่าอวบ
เงี้ยขึ้นไปได้อวบไปเลยตั้งแต่
ใช
อืม
รอบอกสักสามหกขึ้นไปอะไรเงี้ย
่
อ๋อ
ก็มีแล้วค่ะสามหกไซส์อวบอวบ
แล้วใหญ่สุด
นะคะ
หกสิบ
หกสิบ
รอบอกนะหกสิบ
รอบอกหกสิบ
แล้วก็เอวก็ใหญ่สุดของพี่ก็เป็นห้าสิบสี่รอบเอว
โอ้โหรองรับแน่ๆนะคะมีทุกอย่าง
อืม
ใช
ให้เลือกสรรแน่นอน
มีแบบว่าไซส์ใหญ่มากแล้วแบบมาสั่งตัดไหมคะ
่
ก็ก็มีก็มีค่ะ
ก็ มีนะใช่
ใหญ่กว่าหกสิบอย่างเงี้ยเหรอคะ
จริงๆคนหกสิบจริงๆเขาก็ไม่ได้ใส่หกสิบจะต้องใส่ใหญ่กว่านั้นเพื่อความสบาย
อืมนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะมีการสั่งสั่งทำพิเศษ
ค่ะ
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 อยากทราบนิดนึงในช่วงเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเราเป็นร้านแรกๆแต่ว่าตอนนี้เองก็เริ่มมีหลายร้านที่ทำแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
เรามีวิธีการทำให้เราโดดเด่นกว่าคนอื่นยังไงบ้างคะ
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเหมือนต้องมีใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์
ค่ะ
นี่เอาศาสตร์ก่อน
ค่ะ
เอออาสาอาสาอาสาก่อน
เป็นยังไงคะ
<laughs> คืออย่างนี้คือคือร้านของเราต้องบอกก่อนว่าเราจะเน้นทางด้านอีคอมเมิร์ซซะมาก
อืม
โอ้จริง
ทุกทุกเอ่อทุกวันที่ที่อยู่ได้เพราะว่า
อืม
เราเราจะเด่นด้านอีคอมเมิร์ซใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่าศาสตร์คือว่าเราต้องมีความรู้ทางด้านนี้
อืม
ไม่
มีความรู้จริงๆ
ค่ะ
ก็น่า
อืม
เรื่องไอทีเนาะต้องเท่าทันค่ะ
น่า ใช่ค่ะคือคือเหมือนว่าเราต้องทันว่าเออตอนนี้เขาไปถึงไหน
ใช่
ค่ะ
เศรษฐกิจเป็นยังไงเพื่อที่ว่าเราจะได้มาดับอ่ามาปรับกับกลยุทธ์ที่เราจะใช้
อืม
อืม
ใช่ไหมคะส่วนศิลป์เนี่ยคือว่าเราก็ต้องรู้จักอ่าเราต้อง
ค่ะ ดีไซน์
อ่าดีไซน์ออกแบบ
รู้จักการเลือกสินค้าการการหาสินค้ามาแล้วก็เอาใจลูกค้าว่าตอนนี้ลูกค้าก็ชอบแบบไหนซึ่ง
อ่า
ค่ะ
ซึ่งทางคุณอนุมานี่เขาจะมีมี feedback มาให้เราอยู่แล้ว
อ่าใช่
ใช่ก็
อืม
พออยู่หน้า
หน้าร้าน
ใช่ค่ะ
ร้าน
จะบอกว่าลูกค้าอยากได้แบบนี้นะ
นะคะ
อ่า
อย่างสมมติว่าช่วงนี้เกาหลีมาแรงอ่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็มาเลยลูกค้าเนี่ยพี่แบบนี้นะแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยเอาเอาแคตตาล็อกมาให้เราดูแล้วก็
ค่ะ
ใช
ค่ะ
พี่แอนเนี่ยลูกค้าอยากได้แบบนี้นะหามันเลยหามัน
่
อ๋อก็คือตัด
เลยอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ
มาเลยสั่งโรงงาน
ใช่สั่งมา
ใช่
เลย
ประมาณนั้น
เลยนะเอามาเลย
มีแบบแนวแฟนซีไหมคะ หรือว่าชุดเรียบๆทำงานได้ทั่วไป
มีค่ะที่ร้านมีหมด
มีทุกแนวอะค่ะ
มีทุกแนวเลยตั้งแต่เด็กอย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ
แนว
อ๋อ
เป็นเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
อ๋อเดี๋ยวโชว์นิด
คะ
อืม
นึงนะ ใหญ่มากคือดิฉันใส่คงเป็นแสกอะอ๋อ
ค่ะ
นี่คือไซส์เรียกว่าไซส์อะไร
เอ้ยโอ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แต่ว่าสังเกตตรงแบรนด์นะคะ
ใช่ค่ะ
แบรนด์นี่คืออ่านไม่ออกว่าบาบาลี
อันนี้คือเรานำเข้าหรือเปล่าคะ
เป็นนำเข้าค่ะเป็นนำ
ใช่ค่ะ อันนี้อัน
อันนี้นำ
เข้านะ
นี้อันนี้ใช่
เข้า
ใช่ของเกาหลี
ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าเขารู้ใช่ไหมคะว่าบาบาลี คือเราต้องการสร้างจุดเด่นคำว่าบาบาลีมากแค่ไหนอะคะ
ใช่รู้ค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเราเราเรียกว่าในหมู่ของคนไซส์ใหญ่บาบารีนี่ว่าน่าจะติดติด
ค่ะ
ติดหูแล้ว
หูแล้ว
รู้จักแล้ว
ใช่ค่ะ
น่าน่าจะอย่างนั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
จะเป็นอย่างนั้น
นะคะ
ตอนนี้เราก็พยายามที่จะคือหมายถึงว่าแผนในอนาคตของเราก็คือโอเคจะเป็นการอาจจะเป็นการส่งออก
อืม อื
หรือว่าหรือว่าขายส่ง
ม
อืม
ซึ่งตอนนี้เรากำลังก้าวทีละ step
ค่ะ
ค่ะ
อ่าคือทุกๆอย่าง
เออ
เราไม่รีบเนอะ
เราไม่รีบเราต้องดูสำรวจสำรวจความเอ่อ feedback ที่ได้มาเป็นยังไงช่วงจังหวะเป็นยังไงควรจะทำตอนไหนต้องอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องดูก่อน
เออแสดงว่าตอนนี้คือมีเว็บไซต์หนึ่งล่ะ
อืม
บาบาลี
.com
dot com นะ เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอ
อือหือ
แล้วก็อีกหนึ่งคือหน้าร้านที่
ค่ะ
ใช่ที่ที่คอน
ซีคอนสแควร์
ใช่ค่ะ
ซีคอนสแควร์หน้าร้านแห่งเดียว
สแควร์ ใช่ค่ะมีที่เดียว
ยังมี Facebook ด้วย
ใช
Facebook
Facebook ค่ะ
่
Twitter คิดว่าจะขยายสาขายังไงไหมคะ
อืม
อืม
จริงๆตอนนี้เราเอ่อเราไม่เน้นที่การขยายสาขาเยอะแต่เราเน้นที่จะทำให้สาขาหนึ่ง
ค่ะ มั่นคง
มั่นคงแล้วก็รองรับได้ในหลายๆในหลายๆรูปแบบ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่ะ
ก็ ก็อาจจะมีการเพิ่มเอ่อ scope ของของของเสื้อผ้าให้มันหลากหลายขึ้น
อืม อืม
เน้นการตลาดให้มันมากกว่าเดิม
อือ
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะ
หือ
ค่ะ
ดีนะคะ
แล้วแล้วอย่างคุณชมพู่มองเรื่องส่งออกยังไงบ้าง เราจะก้าวไปถึง step ส่งออกได้ยังไงบ้างคะ
อืม
อืมส่งออกตอนนี้ก็คือว่ามันมันมันมีที่ว่ามีออเดอร์สั่งมาเหมือนกันนะคะ
จากต่าง
ค่ะ
แต่ว่าใช่ค่ะก็คือที่ที่ล่าสุดก็จะเป็นที่สิงคโปร์เขาก็จะมาแต่เขาจะมาหน้าร้าน
ชาติ อ๋อ ค่ะ
ก็คือเลือก
ใช่
เขาไปขายต่อหรือว่าเขาไปใส่เอง
ใช่ค่ะเขาเปิด
คือว่า
ขายขาย
เขา
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเราที่หน้าร้านเหรอคะแล้วก็
ต่อขายต่อ ใช่ค่ะ
ก็
มีการสั่งซื้อ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จำนวนเป็นยังไงคะเยอะไหม
ตตอนนี้ยังเป็นช่วงจำนวนยังยังไม่เยอะ
ค่ะ
เล็กๆอยู่ไม่ใช่เป็นตู้คอนเทนเนอร์อะไร
ยังไม่เยอะยัง ใช่
อืม
ก็มันก็เป็นช่วงพอดีกับที่เราลองลองการตลาดอยู่ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ผลตอบรับเขาบอกว่ายังไงบ้างคะทางคนสิงคโปร์
ก็ก็ชอบก็ชอบกันอยู่
อืม
นะคะ
ก็ชอบกันอยู่
โอ้ยดีดีจังยินดีด้วย แล้วอย่างคุณเจี๊ยบอยู่หน้าร้านเจอลูกค้าอยู่คนเดียวเลยอีกสองท่านคือแนวการตลาดไป
ก็ทำตลาดเลย
แต่ว่า
อืม
ใช่ค่ะ
คนหน้าร้านเนี่ยจะเจอลูกค้าหลากหลายอย่างหนึ่งซื้อใส่เองสองซื้อไปขายต่อไอ้จำนวนคนที่ซื้อไปขายต่อเยอะไหมคะ
ไม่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 มากนะคะแต่ส่วนใหญ่จะซื้อไปใส่เองซะส่วนใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
เป็นความชอบส่วนตัว
อืม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างอย่างส่วนใหญ่ก็บางทีก็มาแบบว่าอย่างถ้าเกิดซื้อไปขายต่อก็
นะคะ
คือบางทีคนเราอะเนาะแบบก็อยากได้เอาไปขายอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พี่
ค่ะ
อ่าฮะ
พี่จะไม่อยากแนะนำอย่างนั้นไงเพราะว่ามีความรู้สึกว่าทำพวกเนี้ยมันต้องแบบมันต้องใช้ความแบบยังไงอะเหมือนเป็นความชำนาญแล้วก็อดทนสูงมันไม่เหมือนเสื้อผ้าขายเสื้อผ้าไซส์เล็กนะมัน
อ๋อทำไมล่ะคะ
อืม
ขายง่ายกว่าเยอะนะ
อ๋อ
ยังไงคะต่างความความอุปสรรคความแตกต่างเป็นยังไง
คือ มัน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 ยากนะเสื้อผ้าเสื้อผ้าคนไซส์ใหญ่เนี่ยไหนจะมีปัญหาเรื่องต้นแขนรอบอกต้นืขา
อ ม
อืม
สะโพกอย่างเงี้ยมาถึงร้านเงี้ยมาเนี่ยอ่ะสมมติว่าอย่างสมมติว่ากางเกงเงี้ยใส่ขึ้นมาละอุ้ยพี่ติดเอวไม่ได้อ่ะมันก็ต้องเอาเอวใหญ่
อ่า
อ่
ค่ะ
เอวใหญ่ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ใส่ขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
า ค่ะคือปัญหา
เพราะว่าหุ่นมีหลายรูป
มันเป็นงาน
จะเยอะกว่า
แบบจริงๆเพราะว่าบางคนสะโพกใหญ่ขาเล็กก็มี
ใช่ ทุกแบบใช่ ใช่ใช่มันก็ไม่มันมันก็จะไม่พอดีอย่างเงี้ยพี่ก็จะคือไม่ได้เราก็ไม่อยากจะแบบว่าเหมือนกับตัดเขานะแต่ว่าเราก็แบบ
นะคะ แบบนั้น ค่ะ
อย่าทำแบบถ้าเกิดถ้าทำก็ได้พี่ก็จะให้รับไปขายแต่ว่าปัญหามันจะเยอะนะความอดทนต้องสูงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช
ค่ะ ความชำนาญด้วยนะคะ
เคยเคยมีคน่มาติดต่อเราเราก็แนะนำกันไปแบบนี้
ใช่ก็แนะนำกันไปแต่ถ้าเขาโอเคแล้วก็โอเคแล้วก็เลือกให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แปลว่าถ้าคนอยากจะมาเข้ามาในกลุ่มตลาดของการค้าขายเสื้อสำหรับคนไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ
ค่ะ
เท่าที่พี่มอง
พี่ว่ามันขึ้นอยู่กับความใส่ใจความพยายามอดทนของคนทำมากกว่า
อืม อ
อืม
พี่ว่าทุกธุรกิจเหมือนกันนะคะไม่มันมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นสินค้าอะไร
ืม
อืม
อยู่ที่ว่าเราจริงกับเขาหรือเปล่าเราจริงใจกับสินค้าหรือเปล่าเราจริงใจกับสิ่งที่เราทำหรือเปล่าแต่ที่สำคัญคือมันต้องสม่ำเสมอ
อืม อืม
ต้องขยันสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นหลักหลักมากๆเลยสำหรับอีคอมเมิร์ซ
หลักคิดหลักธรรมของคนทำธุรกิจอะนะคะ
ใช่อย่างอย่างโดยเฉพาะถ้าถ้าเกิดเป็นอีคอมเมิร์ซนะคะถ้าเราเรียกว่าถ้าเราขี้เกียจสักอาทิตย์หนึ่งอันดับ
อืม
Google เราตกแล้ว
อ่าจริงต้อง
อ่า
ใช่ค่ะ
สม่ำเสมอเนาะ
ต้องสม่ำเสมอ
เออกดดันตัวเองไหมคะความสม่ำเสมอตรงนี้
สำหรับเราไม่ไม่กดดันเพราะเรา
เพราะเราจริงใจเรารัก
เราจริงใจเราชอบ
โอ้
เว็บไซต์เว็บไซต์เขาสวยนะคือมีโอกาสได้เข้าไปดูเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะอยากทราบเหมือนกันว่าคนสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์หรือว่าหน้าร้านเนี่ยมากกว่ากัน
เท่ากัน
จริงๆ เอ่อ
เท่ากันเลยเหรอคะ
เท่ากัน
เท่ากัน
แต่แต่จริงๆลูกค้าลูกค้าที่มาหน้าร้านส่วนใหญ่ก็จะมาจากทาง
อือหือ
เว็บไซ
เว็บไซต์
เว็บไซต์
ต์
เว็บไซต์
จากจาก
ใช่
ใช่
เว็บไซต์อะค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้เออะก็เจอทางเว็บไซต์ตลอด
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าใช่
รายการเราก็มีการ search แขกจากทางเว็บไซต์เหมือนกัน
อ่าถูกต้องนะคะ
อะไรติด Google เราก็ดึงกันมา
นะ
นะคะ
อ่ะตอนนี้เซน Search Engine คำไหนที่ search ไปแล้วเจอบาบารีอันดับต้นๆ
เออ
เรียกว่าแทบจะทั้งหมดที่เกี่ยวกับ
ไซส์คนอ้วน
คนอ้วน
เสื้อผ้าคน
เสื้อผ้า
เสื้อคน
อ้วน
คนใหญ่
เสื้อผ้าคนอ้วนเสื้อคนอ้วนเออใช่
อ้วนเสื้อไซส์ใหญ่
เป็นเพราะอะไรคะเพราะเราอัปเดตเว็บประจำ
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าเราทำการตลาดตลอดเจ็ดปีมากกว่าโดยโดยที่เราไม่หยุด
ด้วย
คือเราอยู่นานแล้วว่างั้น
ทุกวัน ทุกวัน
ก็น่าจะเป็นส่วนด้วยค่ะ
กลัวคู่แข่งไหมคะอ่ะสำหรับคุณชมพู่
ค่ะ อืม
อืมมันผ่านมาเยอะแล้วอะค่ะ
นี
เหรอคะ
คือลีลาคน่แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน
เหรอคะแล้วลีลาของคุณพี่เป็นยังไงอะคะ
ค่ะ
ก็คือ
<laughs>
ก็คือก็คือว่าอย่างของเราเนี่ยก็คืออ่ะความขยันอย่างที่
เออ
ค่ะ
อย่างที่คุณแอนพูดไป
ค่ะ
ค่ะ
อ่าก็คือทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
relationship ในการที่มีลูกค้าโทรมา
เน้นเน้น อืมเน้น
เราแนะนำอย่างสมมุติว่าเราเอ่อลูกค้าให้วัดไซส์อะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ใจร้อนในการที่จะตัดลูกค้าออกไป
อืม
ค่ะ
อืม
คือลูกค้าเนี่ยมีหลายแบบ เขาเขาอยากได้ได้ที่ที่เขาต้องการที่สุด
ค่ะ
บางทีโทรมาห้ารอบเราก็ต้องตอบเขาห้ารอบโดยการ
ใช
ค่ะ
วัดทุกอย่าง
่
เรียกว่า
ให้เขาแบบ
เรียกว่า relationship นี่
ได้เลย
พี่จะเป็นคนรับออเดอร์
ต้อง
จริง
ลูกค้า
ต้องเป็นพี่เจี๊ยบ
สำคัญ
ใช่
เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างพี่จะรับ
อ่า
ใช่ค่ะ
ออเดอร์แล้วขายของหน้าร้าน
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยคือลูกค้าโทรมาปุ๊บเนี่ยพี่ก็ต้องแบบอธิบายทุกอย่างเลยนะ
อ่า
อืม
เขาจะบอกมาเลยว่าเออพี่เนี่ยหนูรับอกใหญ่มากเลยอะทำไงแต่หนูไม่อยากได้คอระบายนะหนูจะเอาอย่างงี้หายหนูได้
อืม อืม
มันต้องใจเย็น
ไหมอย่างเงี้ยต้องใจเย็นเขาอ่ะโอเคแล้วก็จะค่อยๆ
ใจเย็น
ๆใจเย็น
ตอบเขาไปค่อยๆแก้ปัญหาไป
คือดูเหมือนไม่ใช่แค่คนขายเสื้อผ้าหรือว่าคนออกแบบ
ใช่
ใช่ค่ะ
แฟชั่นนะเป็น
ค่ะ
ใช่มัน
ที่ปรึกษาปัญหาร่วม่อ้วน
ใช ใช
ถูก
ด้วย
่
ต้อง
นะคะต้องเป็นมากกว่านั้น
นะคะ อ่ะในการในการช่วงเริ่มแรกค่ะในการเปิดสินค้าใหม่ๆที่
ใช่ค่ะ
อืม
ยังไม่ค่อยมีในตลาดอย่างเงี้ย
ๆอืม
เราควรจะมีแนวทางการ
เจาะตลาดยังไงอืม
ทำการตลาดยังไงบ้างอืม
มันมีมันมันมีทั้งข้อข้อดีและข้อเสีย
รองเท้าไหม
อืมยังไงบ้างคะ
ข้อดีก็คือว่าถ้าเราทำได้ work
มันก็ work เลย
ใช่
อืม
มันก็ work เลย
อ๋อเหรอคะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเราฉีกฉีกจากตลาดออกมาไงคะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าข้อเสียคือว่ามันจะต้องใช้ความเหนื่อยหน่อยพยายาม
เสี่ยงสูงด้วยเนาะ
ใช่ๆมันมันไม่ได้ง่ายนะตอนที่พี่
ใช่
อืม
เปิดแรกๆอ่ะหกเดือนเชียวนะกว่าลูกค้าจะติดเราอ่ะแรกๆ
อืม
อ๋อ
พี่อ่ะแบบ
เงียบเลยเหรอคะ
โอ้เงียบเลยนะ
ท้อไหมล่ะช่วงหกเดือนเยอะนะ
มันก็มันก็มีคิดนะมันก็รู้สึกแบบว่าโอ๊ยทำไมลูกค้าน้อยจังเลยเนาะคิดเยอะบ่นพี่แอน
อืมคิดจะเปลี่ยนแผนไหมคะ